พ่อก็ขอเจริญพร ขอความผาสุกสวัสดี ขอให้มีแก่ญาติโยมสาธุชน คนใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาล จะเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กัน พ่อก็มีธรรมะมาฝากนะก็อยากจะเตือน ลูกๆทุกคน เวลาที่ เดินทางกลับบ้านเนี่ยนะคนที่ขับรถเนี่ย ก็อย่าดื่มอย่าเมานะ และคนที่นั่งอยู่ข้างหลังหรือว่านั่งอยู่ข้างๆเนี่ย ก็อย่าไปเชียร์ นะอย่าไปเชียร์คนขับว่าให้ขับเร็วๆนะมันจะเกิดอันตรายขึ้น นะแล้วเมื่อไปถึงบ้านแล้วจะฉลองกันหรือยังไงเนี่ย ทางที่ดีพ่อ คิดว่าอย่าดื่มดีกว่าเรื่องสุรายาเมา นะแต่ถ้า มันทำไม่ได้ ก็ให้ดื่มอย่างมีสตินะอย่าทะเลาะเบาะแว้ง